แปดยาม จำให้มั่น หนึ่ง ยามเจ็บไข้ จะรู้ได้ ว่าใครรัก สองยามทุกข์หนัก จะรู้ได้ ใครสงสาร สามยามยากจน จะรู้ได้ใครให้ทาน สี่ยามเบิกบาน จะรู้ได้ ใครยินดี ห้า ยามทุกข์ใจจะรู้ได้ใครช่วยแก้ หกยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหลบหนี เจ็ดยามโศกเศร้า จะรู้ได้ใครปราณี แปดยามไม่มีจะรู้ได้ ใครเพื่อนเรา ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ